ทำไมต้อง TSW คุณรู้อยู่แล้วค่ะ ว่าวันนี้คุณไม่ได้เกิดมาแค่ขายของแล้วก็มันก็ หมดแล้วก็สร้างใหม่อ่ะขายโอเคครูยอมรับว่าของทุกอย่างนะคะของบนโลกนี้ทุกอย่างเราขายได้หมดแหละ ถ้าเราจะขายของทุกอย่างมีเจ้าของหมดอะค่ะแต่ว่าวันนี้การขายของคุณมันจะต้องขายอีกกี่ครั้งอะมันถึงจะ หยุดทำงานได้ มันถึงจะ บางทีเราอยากไปเที่ยวอะ เราไปเที่ยวแต่เราก็กังวลว่าเงินมันจะเข้าเราไหมอะในธุรกิจเดิมๆนะคะแต่วันนี้ค่ะ TSW อ่ะสามารถทำให้คุณไปเที่ยวได้มีรายได้ด้วยโดยที่คุณไม่ต้องกังวลว่าปกติเอาพูดถึงแม่ค้าออนไลน์ทั่วไปคุณขายของเนี่ยสมมติว่าคุณเปิดไลฟ์สดน่ะ มีคนสั่งของคุณคุณต้องเตรียมแล้วพอหลังจากจบไลฟ์เขาโอนเงินอันนี้สำหรับแม่ค้าที่ซื่อสัตย์เนาะคุณก็จะต้องเตรียมแพ็คของให้กับเขาถูกไหมถ้าวันไหนคุณไม่ไลฟ์ก็คือเงินไม่เข้าถูกไหมคะแต่ TSW ของเราอะค่ะคุณไปเที่ยวกับเราไปใช้ชีวิต1ปี12ทริปเนี่ยถ้าไม่ติดโควิดนะคะเราไปเที่ยวกันบานทุ่งแล้วนะคะเนี่ย
ใช่ <laughs> อยากเที่ยว
นะคะ ใช่อยากเที่ยวแล้วนะคะคือคุณไปเที่ยวไปทำอะไรก็ได้คุณจะอยู่กับครอบครัวนะคะโดยที่คุณไม่ต้องมากังวลว่าเอ๊ะกูต้องออกไปส่งของหรือเปล่าเลยอะ เราทำให้คุณหมดเลย
อืม
คุณไม่ต้องกังวลว่าสินค้าจะขายได้ขายไม่ได้นะคะมันขายง่ายอยู่แล้วนะคะเพราะว่า เราสอนกันทุกวันคุณไม่ต้องเดินทางมาประชุม เหมือนตอนทำธุรกิจเครือข่าย คุณไม่ต้องสต็อกมากมาย คุณมีหน้าที่ประชาสัมพันธ์ pre-order คุณก็รับกำไรทันทีตั้งแต่1ชิ้น หมดปัญหาการขายของแบบเดิมๆค่ะที่คุณต้องจ่ายเงินเยอะ 500,000 600,000 เพื่อคุณจะรับราคาต่ำที่สุดแต่วันนี้ของเราลงทุนไม่ถึงแสนค่ะรับราคาต่ำที่สุดของบริษัทราคาส่ง ผลตอบแทนสูงสุดรายได้มากกว่าเจ้าของบริษัทอีกนะคะ ลงทุนครั้งเดียวเก็บเกี่ยวทั้งชาติ